ภาษาพาเพลิน by Sasicha มาแล้วค่ะ เอาละค่ะ เรามาเรียนรู้ภาษาไปด้วยกันต่อเลยค่ะ ถ้าเราจะพูดว่าคุณมีความสุขไหม ภาษาใต้พูดว่า คุณมีความสุขไหมหรือเธอมีความสุขไหม ภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า Are you happy? Are you happy? Are you happy? หมายถึงคุณมีความสุขไหม และถ้าเราจะตอบว่าใช่ ฉันมีความสุข ภาษาใต้ก็จะพูดว่า ใช่ ฉันมีความสุข หรือว่ามันฉันมีความสุข ภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า Yes, I'm happy. Yes, I am happy หรือก็จะมีการรวบคำเป็น I กับ am เป็น I am นะคะ Yes, I'm happy และถ้าเราจะตอบว่าไม่ ฉันเศร้า ส่วนภาษาใต้ก็จะพูดว่า ไม่ ฉันเศร้านี่ ฉันไม่บายใจอะ ภาษาใต้ก็จะพูดประมาณนี้นะคะ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า No, I'm sad. No, I'm sad หมายถึงไม่ ฉันเศร้า และถ้าเราจะถามว่า คุณอยู่บ้านหรือเปล่า ภาษาใต้ก็จะพูดว่า คุณอยู่บ้านไหม อยู่บ้านไหม ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า Are you at home? Are you at home? หมายถึงคุณอยู่บ้านไหม Are you at home? และถ้าเราจะตอบว่า ใช่ ฉันอยู่บ้าน ภาษาใต้ก็จะพูดว่า ใช่ ฉันอยู่บ้าน ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า Yes, I'm at home. Yes, I'm at home. และถ้าเราจะพูดว่า ไม่ ฉันอยู่ข้างนอก ภาษาใต้ก็จะพูดว่า ไม่ ฉันอยู่ข้างนอกนี่ ไม่ ฉันอยู่ข้างนอกนี่ ภาษาใต้จะพูดว่าฉัน ฉันอยู่ข้างนอกนะคะ และภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า No, I'm outside. No, I'm outside หมายถึงฉันอยู่ข้างนอกนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันแค่นี้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ หรือว่าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่คราวหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ See you again. Goodbye.